พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ครับเราจะเริ่มต้นกันที่การพบทหารในฐานทัพอเมริกันและญี่ปุ่นนะครับ ที่ก่อเหตุในคดีล่วงละเมิดทางเพศส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่เคยชดใช้กรรมในคุกเลยไม่เคยได้รับการลงโทษเลยนะครับ อย่างดีก็แค่ถูกตำหนิก็มีการปรับมีลดตำแหน่งนะครับห้ามออกนอกฐานทัพหรือย้ายเท่านั้นแหละครับ ข้อเท็จจริงเหล่านี้นะครับได้สนับสนุนความพยายามของสมาชิกวุฒิสภากลุ่มหนึ่งที่กำลังเร่งผลักดันให้มีการปฏิรูประบบกฎหมายในกองทัพสหรัฐนะครับ จากเอกสารก็ตรวจเป็นเอกสารตรวจสอบภายในนะครับของกระทรวงกลาโหมเพนตากอนก็มีบันทึก 1,000 รายการนะครับที่สำนักข่าว AP ได้รับมาโดยอาศัยกฎหมายว่าด้วยเสรีภาพข่าวสารได้ภาพที่น่ากังวลเกี่ยวกับวิธีที่นายทหารอาวุโสของสหรัฐกับดำเนินคดีและลงโทษทหารที่ก่ออาชญากรรมทางเพศ โดยหลายคดีรุนแรงนะครับแต่กลับถูกตั้งข้อหาสถานเบาตัวอย่างเช่นในคดีข่มขืน2คดีครับผู้บังคับบัญชาเพิกเฉยต่อคำแนะนำของศาลทหารและที่สุดแล้วก็ยกเลิกข้อกล่าวหานะครับ แต่ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ทหารเห็นพ้องว่ามีการก่ออาชญากรรมแต่ผู้ต้องสงสัยส่วนใหญ่กลับไม่ต้องชดใช้ความผิดครับโดยในบรรดาทหาร 244 คนในรายงานเหล่านี้มีเพียง 3 คนที่ถูกจำคุกนะครับการวิเคราะห์คดีล่วงละเมิดทางเพศที่มีการรายงานไว้ในช่วงระหว่างปี 2005 ถึง 2013 แสดงให้เห็นรูปแบบการตัดสินนะครับซึ่งเป็นไปอย่างไม่มีความคงเส้นคงวาและไม่ต่อเนื่องหลายๆประการด้วยกันดังนี้นะครับ ประการแรกในเหล่านาวิกโยธินมีแนวโน้มสูงกว่าเหล่าทัพอื่นๆในการส่งทหารผู้กระทำผิดเข้าคุก โดยมี 53 คดีจาก 270 คดีครับที่ถูกลงโทษจำคุก ในทางตรงข้ามนะครับทหารสังกัดกองทัพเรือหรือนาวิกโยธินอเมริกันในปัจจุบันเป็นเหล่าทัพอิสระกับไม่ได้ขึ้นอยู่กับกองทัพเรือที่ทำผิดกว่า 70 คดีจาก 203 คดีก็ถูกพิจารณาคดีในศาลทหารหรือถูกลงโทษในทางใดทางหนึ่งทว่ามีเพียง 15 คดีเท่านั้นครับที่ถูกจำคุกครับ ประการที่2นะครับกองทัพอากาศเป็นเหล่าทัพที่มีการผ่อนผันมากที่สุดโดยในคดีล่วงละเมิดทางเพศ 124 คดี ก็ปรากฏว่าผู้กระทำผิด 21 คนถูกลงโทษด้วยการตำหนิเป็นลายลักษณ์อักษรเพียงเท่านั้นนะครับ ประการที่3เหยื่อผู้ถูกละเมิดมีแนวโน้มปฏิเสธความร่วมมือในการสอบสวนหรือกลับคำให้การมากขึ้นเรื่อยๆครับ มันบ่งชี้ถึงการเสื่อมความเชื่อมั่นในระบบ เมื่อปี 2006 นะครับหน่วยสืบสวนอาชญากรรมกองทัพเรือก็รายงานว่ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น 13 กรณีและเพิ่มเป็น 28 กรณีในปี 2012 คือ 2 ปีที่แล้วนะครับ ใน2คดีที่พิจารณาตัดสินโดยกองบินนาวิกโยธินที่1ผู้กล่าวหาต่างให้การว่าถูกละเมิด ทางเพศนะครับจากการสุราแต่ทั้งคู่ต่างมีหลักฐานยืนยันคำให้การของพวกตนแต่ก็ปรากฏว่าครับจำเลยในคดีหนึ่งถูกตัดสินจำคุก6ปีนะครับแต่ในอีกคดีหนึ่งกลับถูกตัดสินให้กักบริเวณภายในฐานทัพ แค่30วันเท่านั้นครับอันนี้ก็เป็นความต่างที่เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ รูปแบบเหล่านี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าผู้นำกองทัพยังต้องทำงานอย่างหนักหน่วงแค่ไหนนะครับจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาคดีล่วงละเมิดทางเพศ ที่นับวันก็มีเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกทีครับและนอกจากนั้นมายังสนับสนุนความพยายามของสมาชิกรัฐสภากลุ่มหนึ่งซึ่งต้องการลิดรอนอำนาจนะครับต้องการลิดรอนอำนาจของนายทหารอาวุโสในการวินิจฉัยว่าคดีร้ายแรงนะครับซึ่งรวมถึงการล่วงละเมิดทางเพศต้องเข้าสู่การพิจารณาของศาลหรือไม่ครับคริสเตลกิลแบนนะครับคริสเตลกิลแบนนี่เป็นวุฒิสมาชิกพรรคเดโมแครตจากนิวยอร์กและเป็นประธานคณะอนุกรรมการบุคลาการในคณะกรรมาธิการทหารของวุฒิสภาครับเป็นผู้นำในการเรียกร้องให้ ปฏิรูประบบการใช้กฎหมายในกองทัพนะครับนี่มีการเรียกร้องให้มีการปฏิรูประบบกฎหมาย ที่ใช้ในกองทัพครับ นาวาเอกอารันเมสเลอร์นะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและแก้ไขปัญหา ล่วงละเมิดทางเพศของเพนตากอนก็ยืนยันว่ากระทรวงนะครับยอมรับว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้และกฎหมายทางทหารที่ได้รับการแก้ไขแล้วกำลังสร้างวัฒนธรรมที่จะทำให้เหยื่อ เกิดความเชื่อมั่นว่าข้อกล่าวหาของตนจะได้รับการพิจารณาอย่างจริงจังและผู้กระทำผิดจะต้องได้รับโทษครับจากข้อมูลของเพนตากอนนะครับจำนวนคดีล่วงละเมิดทางเพศที่มีการพิจารณาไต่สวนคดีในศาลทหารได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจาก 42% นะครับในปี 2009 เป็น 68% ในปี 2012 และในปี 2012 นะครับมีทหาร 238 คนถูกตัดสินว่าผิดและ 74% นะครับถูกจำคุกครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับแนวโน้มดังกล่าวนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับพวกหน่วยทหารอเมริกันที่ประจำการอยู่ในญี่ปุ่นนะครับโดยตามข้อมูลที่ AP ได้รับมาในบรรดาข้อกล่าวหาล่วงละเมิดทางเพศ 473 คดีในกองทัพเรือและเหล่านาวิกโยธินมีเพียง 116 คดีหรือ 24% เท่านั้นนะครับที่จบลงในศาลทหาร สำหรับกองทัพเรือนั้นครับมีเพียงคดีเดียวครับมีเพียงคดีเดียวในปี 2012 ที่มีการดำเนินคดีในศาลทหารนะครับ ขณะที่อีก 13 คดีถูกผู้บังคับบัญชาครับ ลงโทษโดยไม่ผ่านกระบวนการศาลอันนี้ก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับถูกลงโทษโดยไม่ผ่านกระบวนการศาลก็ไม่รู้ว่าเธอถูกลงโทษมากน้อยแค่ไหนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับร่างกฎหมายที่กิลิแบนคาดว่าจะส่งให้รัฐสภาพิจารณาภายในสัปดาห์นี้จะให้ยกเลิกอำนาจของนายทหารอาวุโสในการตัดสินว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดีข้อกล่าวหาอาญาร้ายแรงหรือไม่นะครับและก็โอนอำนาจความรับผิดชอบดังกล่าวไปให้แก่ที่ปรึกษากฎหมายด้านการพิจารณาคดีซึ่งมีประสบการณ์ในการฟ้องร้องครับ ผู้นำทหารอาวุโสบางคนนะครับคัดค้านร่างกฎหมายใหม่นี้เช่นเดียวกับวุฒิสมาชิกบางคนอาทิลินซีเกรแฮมนะครับสังกัดพรรครีพับลิกันจากเซาท์แคโรไลนาที่เห็นว่าแนวทางดังกล่าวนะครับไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแต่กลับเป็นการลิดรอนระบบตุลาการทหารในคดีล่วงละเมิดทางเพศครับแล้วก็มีการขจัดความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชาในการแก้ไขปัญหานี้ครับแต่กิริแบนและผู้สนับสนุนก็แย้งว่านะครับออกมาแย้งว่าการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่จำเป็นสำหรับกองทัพ จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้นะครับหากผู้บังคับบัญชายังคงมีบทบาทในระบบกฎหมายปัจจุบันนะครับหรือในระบบกฎหมายปัจจุบันอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ เป็นการพูดถึงอย่างชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่จำเป็นสำหรับกองทัพจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้นะครับไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากผู้บังคับบัญชา ยังคงมีบทบาทในระบบกฎหมายเช่นในปัจจุบันนี้ครับนี่เป็นโศกนาฏกรรมก็ว่าได้นะครับเกี่ยวกับผู้หญิงที่ถูกข่มเหงรังแกนะครับทางเพศซึ่งก็มีคำว่า US นะครับพูดถึงกองทัพอเมริกาว่า US Military Sexual Terrorist นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอาชญากรสำคัญเลยนะครับหรือที่ กระทำต่อพวกเธอแต่ว่าก็มีการลงโทษน้อยนะครับสิ่งนี้ก็ถูกพูดกันซ้ำแล้วซ้ำอีกครับแต่ว่าก็ยังเป็นประเด็นที่ทำให้เราต้องมองว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ยังไม่ลงตัวต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ความยุติธรรมในโลกนี้เนี่ยบางทีมันก็ลงตัวยากนะครับต่างฝ่ายต่างก็ สร้างเงื่อนไขขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเองทั้งนั้นแหละครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญครับ มีรายงานล่าสุดนะครับตอนนี้มีเรื่องแต่ภัยธรรมชาติเยอะมากนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยว่าหิมะตกหนักมากครับแต่ว่าถ้าไปที่ล่าสุดนี่ที่โบลิเวียนะครับ ก็มีข้ออ้างของ ฮิเมนาอาเรเกนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาลท้องถิ่น ของเขตโมโรโซตานะครับได้ระบุว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องตั้งแต่วันศุกร์นะครับส่งผลให้เกิดเหตุโคลนถล่มเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับที่หมู่บ้านซุยปากาซาของเผ่าชนเผ่าพื้นเมืองเกชัวนะครับเกซัว นะครับรายงานก็ระบุว่าเหตุโคลนถล่มที่หมู่บ้านขนาดเล็กดังกล่าวนั้นซึ่งเป็นบ้านพักของสมาชิกชนเผ่าเกชัวรวม15ครอบครัวนะครับส่งให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย4รายครับขณะที่ชาวบ้านอีก9ราย ก็สูญหายและคาดว่าพวกเขาอาจถูกฝังทั้งเป็นอยู่ใต้โคลนนะครับ ด้านทีมผู้กู้ภัยที่ถูกส่งเข้ามายังพื้นที่เกิดเหตุก็ยังคงเร่งทำงานอย่างหนักตลอดทั้งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้นะครับด้วยความหวังว่าอาจจะพบผู้รอดชีวิตครับทั้งนี้หมู่บ้านที่ประสบเหตุโคลนถล่มในครั้งนี้อยู่ไม่ไกลจากเมืองโกซาบัมบานะครับที่เป็นเมืองใหญ่อันดับ 4 ของโบลิเวียซึ่งอยู่ห่างจากกรุงราปาสไปทางตะวันออกราว 220 กิโลเมตรครับโบลิเวียต้องเผชิญกับฝนที่ตกหนักต่อเนื่องนะครับมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับนี่ยังไม่สิบก็ 2-3 เดือนแล้วนะครับก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมดินถล่มในหลายพื้นที่และคาดว่าจะมีชาวโบลิเวียราว 46,800 ครัวเรือนนะครับที่ต้องได้รับผลกระทบดังกล่าวนี้ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับเราก็ต้องถือว่า มันเป็นเรื่องที่ลำบากพอสมควรในขณะนี้นะครับแล้ว ก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไปทั่วทั้งหมดแหละครับจนทำให้เราต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้ธรรมชาติกลับมาลงโทษมนุษย์เราอย่างค่อนข้างรุนแรงนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยว่าค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ทำให้ มีภาวะอะไรต่างๆมากมายก็ต้องไปที่ญี่ปุ่นกันบ้างครับญี่ปุ่นนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับตอนนี้ที่ภาวะของหิมะตกเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะที่ยากลำบากพอสมควร นักอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นก็ชี้ว่าจนถึง เมื่อวานนี้นะครับก็มีหิมะตกลงมาที่กรุงโตเกียวจนหนาถึง 27 เซนติเมตรครับหรือก็เท่ากับ 10.6 นิ้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ตกหนักที่สุดนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เคยเกิดขึ้นในเมืองหลวงในรอบ 45 ปีนะครับ 4 ทศวรรษ พายุหิมะลูกนี้นะครับพัดถล่มกรุงโตเกียวในคืนวันก่อนเลือกตั้งผู้ว่าการจังหวัดโตเกียวครับโดยเหล่าผู้สังเกตการณ์กล่าวว่าหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักนั้นอาจจะส่งผลต่อจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์ในเมืองซึ่งมีประชากรทั้งหมด 13 ล้านคนแห่งนี้ครับ แต่เมื่อเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับตรงกับเวลา 16 นาฬิกาในเมืองไทยก็ปรากฏว่ามีชาวโตเกียวออกมาลงคะแนนลดน้อยลงจากการเลือกตั้งผู้ว่า มากน้อยกว่านะครับ การเลือกตั้งผู้ว่าคราวที่แล้วกว่า 10% อันนี้เป็นผลจากหิมะเนี่ยนะครับ ในเวลาที่ความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวไปตามแนวชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับเมืองเซนไดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของ ญี่ปุ่นนะครับก็เกิดหิมะตกลงมาจนหนาถึง 35 เซนติเมตร 13.8 นิ้วนะครับซึ่งก็ถือว่าตกหนักที่สุดในรอบ 78 ปีที่เซนไดนี้นะครับ ทางด้านสื่อของญี่ปุ่นก็รายงานว่ามีประชาชนอย่างน้อย 11 รายได้เสียชีวิตนะครับและ 1 คนบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับหิมะครับโดยส่วนใหญ่นั้นเกิดจากรถยนต์นะครับที่ขับมาบนท้องถนนซึ่งมีหิมะปกคลุมเกิด ลื่นถลายไปชนกันนะครับอันนี้เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับในจังหวัดไอจิครับทางภาคกลางของประเทศ ชายวัย 50 ปีเสียชีวิตลงหลังจากรถยนต์ของเขาลื่นถลายบนถนนที่มีหิมะจนพุ่งชนเสาเหล็กของป้ายโฆษณานะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยใน ท้องที่เนี่ยแหละครับได้เผยออกมานะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็อยู่ทำงานกันค่อนข้างลำบากครับอยู่ในห้องแล้วก็ปฏิบัติการอยู่ในนั้นก็ยากลำบากพอสมควรสำหรับญี่ปุ่นในตอนนี้นะครับ ที่ ญี่ปุ่นก็มีภาวะที่เราก็ต้องมองเห็นว่าเป็นธรรมชาติที่ถูก ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นภาวะธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างความยากลำบากแก่ประชาชนแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในรอบหลายๆสิบปีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรในมิติของธรรมชาติครับ NHK สถานีวิทยุและโทรทัศน์ของทางการญี่ปุ่นก็รายงานว่าถึงตอนนี้นะครับมีประชาชนทั่วประเทศ ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 1,253 คนครับซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการลื่นบนพื้นที่ที่มีหิมะปกคลุม หรือพัดหล่นลงมาจากที่สูงขณะขึ้นไปแซะหิมะบนหลังคานะครับนอกจากนี้มีบ้านเรือนกว่า 20,000 หลังคาเรือนครับต้องประสบปัญหาไฟฟ้าดับในช่วงเช้าตรู่ของเมื่อวานนี้ครับขณะที่สายการบินต่างๆได้ยกเลิกเที่ยวบินภายในประเทศกว่า 400 เที่ยวนะครับก็1วันหลังจากที่มีการระงับเที่ยวบินกว่า 740 เที่ยวนะครับเมื่อวันที่ 8 ประชาชนเกือบ 5,000 คนตกค้างอยู่ที่ท่าอากาศยานนาริตะนะครับเมื่อวันเสาร์หลังจากเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างสนามบินกับเมืองหลวงประสบปัญหา นี่เป็นการระบุของ NHK นะครับและนอกจากนี้ครับสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นยังพยากรณ์ด้วยว่าจะเกิดหิมะตกทางภาคเหนือของประเทศนะครับนับแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมาครับอันนี้ก็เป็น เรื่องใหญ่แล้วนะครับก็เป็นส่วนที่สำคัญทีเดียวไหนๆพูดถึงธรรมชาติในญี่ปุ่นครับก็มีเรื่องหนึ่งที่มีการ ศึกษานะครับแล้วก็ผลของการศึกษานะครับผลของการศึกษาของรัฐบาลญี่ปุ่น ที่พูดถึงว่าจะเกิดหายนะใหญ่หากภูเขาไฟฟูจินะครับระเบิด แล้วก็ชี้ว่าประชาชนหลายแสนคนนะครับต้องอพยพหนีตายนะครับอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับรวมทั้งการคมนาคมจะเป็นอัมพาตตอนนี้ญี่ปุ่นก็มีการศึกษาแบบนี้นะครับขนาดมีการศึกษาอะไร ล่วงหน้านะครับหรือคาดการไว้ก่อนเนี่ยก็ยังหนีไม่พ้นเงื่อนไขของธรรมชาติครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีการอ้างถึงคณะกรรมการศึกษาภูเขาไฟวิทยาของรัฐบาลญี่ปุ่นก็มีการระบุว่า หากภูเขาไฟฟูจินะครับซึ่งมีความยาวความสูง 3,776 เมตรเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงก็จะส่งผลให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ต่อชาวญี่ปุ่นนะครับฟูจินี่สูง 3,776 เมตรครับรายงานของคณะกรรมการชุดดังกล่าวระบุว่าถึงแม้ภูเขาไฟที่เป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นลูกนี้จะไม่เคยเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นอีกเลยนะครับนับตั้งแต่ปีค.ศ. 1707 เนิ่นนานมาพอสมควรนะครับแต่หากเกิดการระเบิดภูเขาไฟขึ้นมาในอนาคตจะส่งผลในพื้นที่3จังหวัดคือยามานาชินะครับชิซูโอกะและจังหวัดคานางาวะนะครับได้รับความเสียหายอย่างหนักตามรายงานดังกล่าวนะครับซึ่งจัดทำโดยผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลโตเกียวก็ระบุว่าหากภูเขาไฟฟูจิเกิดการระเบิดครั้งต่อไปในระดับที่รุนแรงเท่ากับเมื่อปี 1707 นะครับ พื้นที่3จังหวัดดังกล่าวจะถูกปกคลุมทับถมไปด้วยเถ้าถ่านจากภูเขาไฟจำนวนมหาศาลและก็คิดเป็นความสูงไม่น้อยกว่า30เซนติเมตรครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งถือเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนและก็จะส่งผลให้ประชาชนไม่น้อยกว่า 470,000 คนนะครับจะต้องอพยพจากบ้านเรือนของตนซึ่งเกือบ 90% ในจำนวนนี้หรือราว 406,000 คนจะเป็นประชาชนจากจังหวัด คานางาวะนะครับอันนี้ก็เราก็จะมองเห็นภาพของฟูจิเป็นภาพติดตานะครับตอนนี้มีซากุระบานภูเขาไฟฟูจิสวยนะครับแล้วก็ไม่เคยคิดถึงการระเบิดของมันมันเคยระเบิดนะครับเมื่อค.ศ. 1707 แต่ตอนนี้เริ่มมีการมองเห็นแล้วครับว่าโอ้ถ้าภัยธรรมชาติเกิดขึ้นซ้ำๆกันแบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ภูเขาไฟลูกนี้จะกลับมาระเบิดอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีผลอย่างไรอันนี้คือการศึกษาล่วงหน้าซึ่งน่าสนใจทีเดียวนะครับขณะเดียวกันครับตัวชุดซิกุฟูจินะครับ โตชุซิกุ ฟูจิเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการชุดนี้ก็เผยว่าประชาชนจำนวนสูงถึง 238,000 คนนะครับอาจถึงขั้นต้องอพยพหนีตายและหากกระแสธารลาวานะครับที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟฟูจิเกิดไหลตรงมาตามทิศทางที่เป็นที่ตั้งของจังหวัดซิซูโอกะนะครับแต่หากธารลาวาไหลไปยังจังหวัด ยามานาชินะครับก็อาจจะทำให้ประชาชนราว 84,000 คนต้องรีบหนีออกนอกพื้นที่นะครับอันนี้ก็หลายพื้นที่เหลือเกินครับหลายจังหวัดนะครับอย่างที่บอกไปนะครับจังหวัดยามานาชิจังหวัดซิซูโอกะนะครับซิซูโอกะนี่จะต้องหนีกันถึง 238,000 คนนะครับที่ ยามานาชินี่ก็ราว 84,000 คนต้องรีบหนีออกนอกพื้นที่ทันทีแหละครับ นอกจากนั้นนะครับผลการศึกษายังพบว่าระบบการคมนาคมของขนส่งของญี่ปุ่นอาจถึงขั้นเป็นอัมพาตนะครับหากภูเขาไฟฟูจิเกิดการระเบิดขึ้นมาจริงๆไม่เว้นแม้แต่การให้บริการรถไฟชินกันเซ็นนะครับสาย โตไคโดะการสนามบิน ฮาเนดะนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นอย่างที่ไม่อาจจะประเมินความเสียหายได้เลยนะครับ ทั้งนี้ครับการระเบิดครั้งใหญ่หนล่าสุดของภูเขาไฟฟูจิเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมนะครับปีคศ 1707 จนถึงวันที่ 1 มกราคมปี 1708 นะครับอันนั้นก็อยู่ในช่วงประมาณ 15 วันครับโดยข้อมูลที่มีการจดบันทึกไว้ในครั้งนั้นยืนยันว่าการระเบิดของภูเขาไฟฟูจิส่งผลให้มีการฟุ้งกระจายของเถ้าถ่านภูเขา เป็นเถ้าถ่านภูเขาไฟเนี่ยนะครับปริมาณกว่า800ล้านคิวบิกเมตรนะครับและลอยไปไกลถึงเกือบ100กิโลเมตรครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นการคาดเดากันล่วงหน้านะครับแต่มีการศึกษานะครับอย่างละเอียดก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้ เกิดภาวะต่างๆขึ้นมาจนเราคิดไม่ถึงนะครับตอนนี้ญี่ปุ่นก็จัดการ สังเกตล่วงหน้าแล้วนะครับคือศึกษาล่วงหน้าสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆนะครับขนาดทำงานกันแบบนี้นะครับยังเจอหิมะถล่มในรอบ 45 ปีทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับในญี่ปุ่นก็คือว่าธรรมชาติถึงอย่างไรก็มีอำนาจเหนือความเป็นมนุษย์เราเสมอนะครับในปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นการพิสูจน์ว่ามันคือสิ่งที่เป็นความยั่งยืนต่อเนื่องกันมาตลอดนะครับว่าธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์เราจะมองข้ามไม่ได้นะครับหรือมองอย่างหยามหมิ่นไม่ได้เลยครับ เราพูดถึงญี่ปุ่นนะครับแล้วก็พูดถึงการเลือกตั้ง นายกนะครับนายกเทศมนตรีนะครับของกรุงโตเกียวนะครับก็ปรากฏว่าถึงตอนนี้มาซุโซเอะนะครับผู้สมัครที่นายกอาเบะหนุนหลังนั้นได้รับชัยชนะนะครับในศึก เลือกตั้งผู้ว่าของกรุงโตเกียวนะครับผู้ว่าของกรุงโตเกียว นะครับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับซินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีได้สนับสนุน การใช้พลังงานนิวเคลียร์ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่หนุนหลัง คนที่สมัครนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับแล้วก็เป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ครับ ทั้งนี้นะครับการเลือกตั้งผู้บริหารระดับสูงของเมืองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกคราวนี้คือกรุงโตเกียวนะครับได้ถูกมองว่าเป็นการลงประชามติเรื่องพลังงานปรมาณูนะครับในช่วงที่ญี่ปุ่น กำลังเกิดกระแสตื่นกลัวมหาภัยพิบัตินะครับฟุกุชิมะเมื่อปี 2011 ครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับชัยชนะของโยอิชิมาซุโซเอะนะครับอดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข แรงงานและก็สวัสดิการผู้นี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาเรื่องปากท้องนั้นมีอิทธิพลต่อการเลือกตั้งครั้งนี้มากกว่าประเด็นอื่นครับไม่ใช่ประเด็นของพลังงานปรมาณูนะครับ ทั้งนี้สื่อญี่ปุ่นรายงานว่ามีผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับมาลงคะแนนเสียงเพียงราว1 ใน 3เท่านั้นนะครับซึ่งลดลงจากการเลือกตั้งผู้ว่าการโตเกียว เมื่อครั้งที่แล้วประมาณ 10% ครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ เมื่อวันเสาร์นะครับประชากร 13 ล้านคนของเมืองแห่งนี้ต้องประสบกับพายุหิมะนะครับครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบเกือบครึ่งศตวรรษนะครับในรอบ 45 ปีและแม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างรวดเร็วในวันเลือกตั้งแต่ถนนหลายสายก็ยังมีสภาพไม่ปลอดภัยต่อการเดินทางนะครับ โคอิจิ นาคาโนะนะครับอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยโซเฟียของญี่ปุ่นก็กล่าวว่าชัยชนะของมาซุโซเอะจะเป็นแรงผลักดันนะครับจะเป็นแรงผลักดันให้อาเบะสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่นโยบายส่งเสริมการใช้พลังงานนิวเคลียร์ของเขาเช่นเดียวกับอาเบะนะครับมาซุโซเอะก็เน้นย้ำว่าญี่ปุ่นนะควรจะกลับไปเปิดใช้งานเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ซึ่งตอนนี้นะครับถูกปิดไว้ทุกเครื่องอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางนะครับกระแสที่วิตกกังวลของสาธารณชนนะครับในประเทศที่บอบช้ำสาหัสจากภัยพิบัติฟุกุโอกะแห่งนี้นะครับตอนนี้ผู้นำนะครับทั้งสองส่วนนะครับทั้งนายกรัฐมนตรีอาเบะนะครับกับมาซุโซเอะผู้ว่าการกรุงโตเกียวเนี่ยก็บอกว่าอยากจะหันไปใช้ งานเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งซึ่งเล่นเอาประชาชนหวาดหวั่นกันอย่างยิ่งนะครับในตอนนี้ทางด้านอดีตนายกรัฐมนตรีโมริฮิโร่ โอโซกาวะนะครับวัย 76 ปีไม่สามารถดึงเสียงสนับสนุนจากบรรดาผู้ลงคะแนนเสียงได้นะครับแม้ว่าเขาจะได้รับการผลักดันจากอดีตนายกรัฐมนตรีชุนิชิโร่โคอิซุมินะครับที่ได้รับความนิยมอย่างท่วมท้นจากชาวญี่ปุ่นก็ตามครับก่อนหน้านี้นะครับเหล่าผู้เชี่ยวชาญได้ชี้ว่าถึงมา ซุโซเอะจะเป็นฝ่ายเอาชนะเลือกตั้งในครั้งนี้ได้นะครับแต่อาเบะก็จะต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้อันยากลำบากนะครับเพื่อผลักดันให้ญี่ปุ่นกลับมาเดินเครื่องเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ประชาชน หวาดหวั่นและคงจะไม่ยอมง่ายๆแล้วครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะได้รับชัยชนะยังไงก็ตามนะครับสำหรับอาเบะกับมาซูโซเอะนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญทีเดียวครับทีนี้มาถึงเรื่องที่อยู่ในอาเซียนของเราครับเป็นเรื่องใกล้ๆตัวบ้างครับแต่ว่ามันก็เป็น สิ่งหนึ่งที่น่าวิเคราะห์ทีเดียวนะครับในเรื่องนี้ก็คือว่าเวียดนามนะครับซึ่งเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อันดับ2ของโลก ก็คาดว่าจะได้ประโยชน์จากการตัดสินใจของจีนเมื่อไม่นานมานี้นะครับในการยกเลิกคำสั่งซื้อข้าวจากไทยจำนวน 1.2 ล้านตันนะครับสมาคมอาหารเวียดนามก็เผยออกมาว่าเว็บไซต์ข่าวไซ่ง่อนไทม์ของเวียดนามนะครับรายงาน อ้างคำกล่าวของผู้บริหารสมาคมว่าเวียดนามที่พลาดเป้าส่งออกที่ตั้งไว้ 7 ถึง 7.2 ล้านตันเมื่อปีที่ผ่านมานะครับน่าจะได้โอกาสครั้งใหญ่ได้อานิสงส์ครั้งใหญ่นะครับในการเพิ่มยอด การส่งออกนะครับไปจีนในปีนี้เพราะความใกล้ชิดกันทางภูมิศาสตร์ครับสมาคมอาหารเวียดนามก็คาดการณ์ว่าประเทศอื่นๆเช่นพม่าและปากีสถานนะครับก็อาจจะ พยายามที่จะใช้ประโยชน์จากการยกเลิกครั้งนี้ครับซึ่งประกาศขึ้นหลังปปช.ตรวจสอบความโปร่งใสในการค้าข้าวระหว่างไทยกับจีนนะครับ ในปี 2556 ครับใน ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเวียดนามส่งออกข้าวทั้งหมด 6.6 ล้านตันครับลดลง 15% จากปี 2555 นะครับโดยปริมาณการส่งออกข้าวไปจีนทั้งที่เป็นการค้าอย่างเป็นทางการและผ่านทางชายแดนมีจำนวนมากกว่า 3.5 ล้านตันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ใน ภาวะที่เรามีปัญหาเรื่องข้าวกันนี่แหละครับแล้วก็ทำให้ มันเกิดสิ่งที่ เราต้องบอกว่าเปิดโอกาสให้ชาตินะครับที่ถือเป็นคู่แข่งเนี่ยได้โอกาสนี้ไปนะครับก็ต้องติดตามเรื่องราวนี้กันต่อไปแล้วครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือ ภาวะภายในของเรานั้นเต็มไปด้วยเงื่อนไขต่างๆนานานะครับก็เลยทำให้มันเกิด สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น <coughs> โอกาสนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นโอกาสนะต้องบอกว่าก็เปิดโอกาสให้กับต่างชาติ ได้โอกาสนี้ไปแต่เผอิญต่างชาตินั้นเป็นคู่แข่งของเรานะครับไหนๆพูดถึงอาเซียนครับมีประเด็นที่ถือว่าเป็นเรื่องที่งดงามนะครับที่เกิดขึ้นกับฟิลิปปินส์นะครับกระทรวงการท่องเที่ยวของฟิลิปปินส์นะครับได้ซื้อพื้นที่โฆษณาบนป้ายบิลบอร์ดตามสถานที่ที่มีชื่อเสียงทั่วโลกแหละครับ เมื่อวันเสาร์นะครับเพื่อแสดงความขอบคุณประชาคมโลกสำหรับความช่วยเหลือที่ได้รับหลังจากที่ถูกซูเปอร์ไต้ฝุ่นไฮเยียน พัดถล่มนะครับก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายไปราว 8,000 คนครับ นะครับโดยป้ายโฆษณาอิเล็กทรอนิกส์ที่จัตุรัสไทม์สแควร์ในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับห้างแกลเลอรี่ลาฟาแยตในกรุงปารีสครับประเทศฝรั่งเศสนะครับย่านการค้าชิบูย่าในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแล้วก็แยกพิคาดิลีเซอร์คัสในกรุงลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษ ก็สว่างขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับเมื่อช่วงเช้าวันดังกล่าวนี้ในเวลาเดียวกันกับที่ไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนพัดขึ้นฝั่งทะเลประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับพร้อมทั้งปรากฏข้อความว่าจำนวนผู้เสียชีวิตและได้รับผลกระทบมากมายอย่างไม่เคยมีมาก่อนแต่โลกได้อยู่เคียงข้างฟิลิปปินส์ในการช่วยฟื้นฟูประเทศของเราครับวันนี้หลังจากผ่านเหตุการณ์มาแล้ว3เดือนเราต้องการแสดงความซาบซึ้งใจนะครับอันนี้คือ การตอบแทนนะครับการช่วยเหลือจากหลายๆฝ่ายที่ฟิลิปปินส์รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่งดงามนะครับและมันเป็นสิ่งที่ต้องตอบแทนนะครับ ในการ แสดงน้ำใจนะครับของทั่วโลกที่ช่วยฟิลิปปินส์อยู่อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะครับซึ่งเกิดขึ้น ที่อเมริกันนะครับมีที่อเมริกาก็มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ถูกวิพากษ์ขึ้นมาอย่างมากทีเดียวนะครับเทเลกราฟได้รายงานความคืบหน้ากรณีคลิปเสียงของนางวิกตอเรียนูแรนนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ ได้มีการสนทนาทางโทรศัพท์กับทูตสหรัฐประจำกรุงเคียฟของยูเครนนะครับโดยนายกรัฐมนตรีแองเกลาแมร์เคิลแห่งเยอรมนี ได้ระบุผ่านโฆษกว่ารู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับกับพฤติกรรมของสหรัฐเนื่องจากนางนูแรนวิจารณ์ว่าสหภาพยุโรปหรือ EU นะครับรับมือกับการประท้วงในยูเครนได้อย่างย่ำแย่นะครับและหัวหน้าฝ่ายค้านยูเครน ไม่เหมาะที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำครับพร้อมกล่าวด้วยถ้อยคำที่หยาบคายซึ่งมีความหมายว่าช่างหัว EU นะครับเป็นแบบนี้เหมือนเรามักจะพูดอยู่ว่า อเมริกาไม่ใช่พ่อหรือ IMF ไม่ใช่อะไรต่างๆนี่คือนี้ก็ใช้คำว่าช่างหัว EU เนี่ยเขาไม่พอใจเลยนะครับโฆษกของนางแมร์เคิลระบุว่า EU จะเดินหน้าแก้ไขสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนต่อไปครับขณะที่ทางการสหรัฐก็อธิบายว่าหน่วยข่าวกรองของรัสเซียได้ดักฟังโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่สหรัฐและก็นำมาเผยแพร่เพื่อสร้างความแตกแยกนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันครับที่ปรึกษาเศรษฐกิจของรัฐบาลรัสเซียก็กล่าวว่าคลิปนี้เป็นหลักฐานว่าสหรัฐพยายามแทรกแซงการเมืองในยูเครนครับพร้อมกับมีการโจมตีว่าสหรัฐได้สนับสนุนทางการเงินและส่งอาวุธให้แก่ผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลในยูเครนนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างมาสร้างความไม่พอใจครับแล้วก็เป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากทีเดียวครับ เราปิดท้ายกันวันนี้นะครับด้วยข่าวเล็กๆเป็นการอยากเปลี่ยนชื่อประเทศนะครับประเทศที่ว่านี้คือ คาซัคสถานครับประธานาธิบดีนูสุลต่าน นาซาบาเยฟนะครับแห่งประเทศคาซัคสถานก็ระบุว่าตนต้องการเปลี่ยนชื่อประเทศให้ตัดคำว่าสถานออกนะครับโดยอ้างว่าคำดังกล่าวกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศครับแล้วก็พร้อมว่ามีการเสนอชื่อใหม่ของประเทศว่าอาจจะเป็นคำว่า อาซักเอลีนะครับอาซักเอลิหรืออาซักเอลีหรือแปลว่าชาติแห่งชาวคาซักนะครับก็ต้องติดตาม เรื่องนี้กันต่อไปนะครับชื่อต่างๆนั้นก็ต้องหาภาวะที่เหมาะสมกับประเทศของตนนะครับคาซัคสถานก็ตัดออกไปนะครับอาจจะมาใช้คำว่าคาซักเกลีที่แปลว่าชาติแห่งชาวคาซัคครับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือพบโลกนะครับในวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์เริ่มต้นวันนี้นะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยความสดใสนะครับสุดสัปดาห์นี้จะเป็นวันวาเลนไทน์สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดอกไม้จะขายดีดอกกุหลาบจะขายดีนะครับบรรยากาศก็กำลังจะแช่มชื่นขึ้นก็หวังว่าจะไม่มีอะไรที่ร้ายๆในสังคมของเราครับพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีกับผมสกุล บุณยทัตวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
พบโลก